สวัสดีทุกคนในตอนเช้าๆกันด้วยนะผมวันนี้อยู่ช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับผมมีชุดเข้ามาใหม่ใน Free Fire ทุกคนเห็นป่ะชุดดำๆเนี่ยชุดอะไรวะเนี่ยหนุ่มนักกล้ามกับสาวเอวลอยอุ้ยถ้าแบบเราใส่หมวกที่เกิดหน้ากาก Free Fire Creator ที่มี100ตัวแล้วเนี่ยเราเนี่ยกลายเป็นหนุ่ม taste ดีนะครับผมในวันนี้แต่ว่าไม่พอเพียงเท่านั้นวันนี้เราจะไป test ปืนด้วยอ่ะ test ดีไม่พอ test ปืนด้วยผมสำหรับลูกซองควง combo คู่กับ skill ใจนั่นเองบอกว่าอะไรมาแรงจัดในช่วงนี้นะผมก็มีคลิปใจหลายๆคลิปมากๆก็คือแบบจะแบบพยายามมาเล่นดูว่าเทคนิคในการเล่นใจแบบยังไงมันจะว่าทรงประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะผู้ชมวันนี้กลับมารับชมเกมในการสุ่มแล้วก็การเล่นเกมก็ฝากกดดีกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้เหมือนเดิมกันด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนก็ฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง Facebook Fanpage ของ CU กันไว้ด้วยนะผมจะขึ้นแบบรูปภาพแบบว่า ID วันนี้เนี่ยมีอะไรขายบ้างเข้าไปสามารถเลือกดูกันได้ผมจะอัปเดตวันต่อวันให้เลยแล้วกันหลังจากนี้ว่า ID นี้ขายตอนนี้ตอนนี้แบบยกตัวอย่างคร่าวๆก็สามารถไปดูกันได้ในเพจเลยได้ผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description ของ YouTube สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะจ๊ะเอาละตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้ากิจกรรม Lucky Wheel นะครับผมนะชุ่มช่วยนี่ก็คือกิจกรรมเวลาเราหมุนเนี่ยเราจะสามารถหมุนได้ฟรี1ครั้งแต่ว่าเราต้องให้มันออกมันไม่มีชุดที่ผมจะได้เลยชุดมาเลฟิเซนต์ผมมียังวะแป๊บนึงนะขอเช็คก่อนอุ้ยเรายังไม่มีชุดมาเลฟิเซนต์เลยนะครับก็น่าจะเอานะครับผมน่าจะเหมาไปเลยละกันสำหรับการหมุนครั้งแรกฟรีไปเลยอันนี้สามารถ refresh ได้2ครั้งเพื่อแบบว่าให้ตัวเนี้ยมันมีชุดที่เราต้องการจะได้ซื้อได้แบบว่าถูกๆยังไงทุกคน ผมจะซื้อนะอันนี้ได้ 85% ผมก็ว่าค่อนข้างที่จะถูกเลยนะชุด100เพชรอะซื้อไปเลยละกันนะฮะ นี่หมุนเบรกฟรีอีก1ครั้งอ้าวทำไมมันบอกว่าฟรีวะหรือว่ามันหมุนฟรีเหรออุ้ย 65% นะครับ ผมจะซื้ออะไรดีนะนี่มันเป็นกล่องอัพปืนอันนี้เป็นกล่องชุดผมยังไม่มีด้วยนะ ชุดที่ผมก็ยังไม่มีนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ซื้อหรอกครับผมพูดไปกันแหละเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน refresh ตัวนี้กว่าให้มันบอกตัวนี้มันเป็นชุดใหม่เอานี่ไงขึ้นมาครบชุดเลยทุยครบเซตเลยเป็นท่าเลยท่าเบ่งกล้ามจอจอจอ ท่า flex ท่า flex นี่อ่ะหมุนไปต่อนะครับผมไม่รู้ว่าจะเสียกี่เพชรรอบนี้ได้9เพชรไหมอุ้ยเกือบได้ 95% ครับ อันนี้โทเค็นนี้ก็25อันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่ามันลดเยอะอยู่เหมือนกันเอาไว้อัพปืนนั่นเองนะครับผมจะรอใช้ตัวเนี้ยเป็นพวกแบบ80ไม่ก็9เพชรนะถึงจะคุ้มหน่อยนะผมไม่มี 90% หรอวะเนี่ยให้ตายเถอะ โอเคพูดไม่ขาดคำแล้วก็ซื้อไปเลยครับชุดผู้ชายพ่อหนุ่มเทสดีของเรานี่ชุดที่เราต้องการในวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมแต่ว่าผมจะเอาชุดผู้หญิงด้วยเลยแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าผมจะกดท่านี้มาแล้วกัน100เพชรเพราะผมจะไม่มีท่านี้นั่นเอง รอบนี้ก็ต้อง9เพชรละไหมโอ้โห 70% นี่30เพชรอันนี้299เพชรก็ถูกกว่านิดเดียวเองอะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะเก็บไว้แบบว่าเอาของที่แพงที่สุดเนี่ยเอาไว้ทีหลังมันจะได้คุ้มๆหน่อยนะครับผมนี่60เพชรจัดไปเรียกเป็นการแบบประหยัดตังค์นี่9เพชรนี่ชุดนี้ก็เหลือ9เพชรก็ไม่รู้ว่าไหนคุ้มกว่าแล้วว่าผมก็เหมือนเปิดเพิ่มเรื่อยๆมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆอ่ะทุกคนให้กี่คะแนนเซตนี้เดี๋ยววันนี้หนุ่มเจสดีจะไป test 2ขวดให้ดูใน44นะผมว่า44เนี่ยมันจะนัวแค่ไหนเอ้าคะแนนไม่พอเวนเอาล่ะทุกคนครับผมเรามาเจอสาวใน clan มาเกมแรกมุกตาลีฟ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีมุกสลีป ฮัลโหลเธอฮัลโหลนายเฮ้ยนายเราอยู่แค่เดียวกันนาย
ดีค่ะดีค่ะได้ยินไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินครับอันนี้พี่มุกเล่นในคอมเหรอ
ไม่ค่ะเล่นโทรศัพท์ค่ะ
ทำไมเจอในคอมได้ไงอะพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเมาหลังโอ้ย
จะตายแล้ว
สวยสวยสวยแล้วพี่มากับใครเนี่ย พี่มุกมากับใคร
มากับเบอร์สี่ค่ะ
เอ้ยมะนาวพี่มะนาว มากับเบอร์ 4เหรอ อ๋อคุยจู้ ว่าแต่เบอร์ 4เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เขาเป็นผู้สาวหรือเปล่าฮัลโหลสวัสดีครับเธอเปิดไมค์ได้ไหม
อ๋อเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชาย โอ้เป็นคุณได้แล้ว ยัดมันเลย อุ้ยทำไมพี่ตึงจังเลยอะพี่ โหแล้วฝั่งนู้นเขาแรงแกด้วยนะ พี่ให้เกียรติแรงแกด้วยดิแรงแกไม่ได้ยิงเลยน่ะไอเดี๋ยวอยากได้ซองควงมากเลยแต่จะไม่ตังค์ซื้ออะว่าแต่มีใครมีซองควงไหมผมอยากได้ซองควงอะผมมีตังค์1,600
ซื้อมาแลกก็ได้มาซื้อมาเลย
พี่มุกเอาอะไร
อะไรก็ได้เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรพี่มุกขอ
MP5 ก็ได้
MP5 เหรอโอเค แลกกันพี่ขอบคุณครับขอกระสุนหน่อยพี่มุกขอกระสุนด้วยกระสุน thank you ครับ สวยสวยว่าแต่พี่มุกสวยไหมผมหล่อมากนะบอกไว้ก่อนอยู่สาขา 6 ครับเป็นรองแคน
ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอ่ะนี่เพิ่งเข้ามาเล่น
อ๋อเฮ้ยมันเข้ามาในบ้านนะครับหลายตัวเลย2ตัวระวังนะกุยจู้ระวัง บนบ้านเรา 2-3 ตัวเลยบนบ้านผมเนี่ย
ดาวดาวตัวนั้นดาวละ
สวย มี2ตัววิ่งอยู่ในบ้านครับ เฮ้ยดาวอีกดาวอีกดาวอีกดาวหนึ่ง
อยู่บนบ้านตัวหนึ่ง
เห็นแล้วพี่2ตัวเลยเปล่าบนบ้านเดี๋ยวผมได้ยินเสียงอ่ะ น่ะใช่ไหม
น่าจะใช่
โอ้ยโฟอยู่นี่
โอ้ยนู่นนู่นตรงระดับ
โอ้ยดาวครับดาว เอ้ยไม่ได้ตามศพนะเพื่อนวันนี้ปืนกระสุนมัน reload ขึ้นมาเยอะ เป็นไงพี่ผมพี่มุกดูการแต่งตัวผมพอจะเป็นแบบหนุ่มเทสดีได้ไหม พี่มุกมาดูตัวผมหล่อเปล่าหล่อไหมครับ หล่อไหมครับ
<laughs> ไม่รู้
เอาถามว่าถามกันเฉยแบบหล่อหรือเปล่าครับหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม โอ้ยไม่เอาอะไรอ่ะไม่โอ้ไอ้หนุ่มพี่ถามเบอร์ 1ฮัลโหล โอ้ย โอเคครับใจเย็นอยู่แล้วใจเย็นเหมือนหน้าตาใจดีอุ้ยอุ้ยเมาหลอนโอ้ย เมาหลอนไม่พักเลยมันมีคนอยู่ฝั่งนู้นนะพี่มุกอุ้ย อุ้ยโกดังครับโกดังเดี๋ยวผมตุย โกดังไกลตัวหนึ่งเพื่อนเบอร์ 3แสดงว่าเพื่อนเบอร์ 3เล่นในคอมแน่เลยหัดเล่นในคอม หรือเปล่าเพิ่งโหลด Free Fire มาแน่ๆเฮ้ยตัวนี้มีตัวนะเพื่อนเบอร์ 3ระวังนะมี2ตัวตัวนั้นอะที่ mark ไว้อะ พี่มุกมีคนวิ่งอยู่ข้างหน้าเลย ข้างบนเหรอ
ใช่ขึ้นไปแล้ว
เว้ยแหลงแกมันจริงจังจังวะ เฮ้ยเพื่อนเล่นผมกลับมาช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยสวยเพื่อนผมตามให้ โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนรอยเท้าขึ้นครับมีคนกำลังวิ่งเรียบมาพี่มุกซ้ายมือ พี่มุกผมขอปีนหัวหน่อย airdrop พี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงคานบนหัวกุ้ยจุ้ยตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ยลำใครตั้งไอ้บอลวะ เฮ้ยมันหน่อยพี่ตัวเดียวตัวสุดท้าย เอาเปล่าเอาเปล่าโอ้ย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 โทษปืนลั่นลั่นไหวเหลือเกินปืนผมเนี่ยเฮ้ย เอาใหม่พี่มุกถามใหม่หล่อไหมผมหล่อไหม เอาผมถามเบอร์4ก็ได้เอ้ยเบอร์3ก็ได้เบอร์3ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันฮัลโหลสวัสดีครับเธอชุดเราหล่อไหมอะครับเธอตอบหน่อยได้ไหมอะชุดเราหล่อปะครับ โอ้ยเธออย่าวิ่งนี่อย่างนี้สิเสียมารยาทหมดฮัลโหลตอบก่อน ชุดเราหล่อไหมครับฟู่ โอ้เธอไม่ตอบเราเลยอะเดี๋ยวผมจะไปตามหาว้าพี่มุกในแชทแคนแล้วกันว่าพี่มุกคือใคร
ไม่ได้อยู่แชทแคน
อ้าวแล้วเดี๋ยวผมไปถามก็ได้ผมเป็นที่ปรึกษาแคนผมเห็นลูกแคนได้หมดทุกคนเป็นไงผมใช้อำนาจในทางที่ไม่ดี ผมขอเปิดวาร์ปพี่มุกได้ไหมผมอยากดูวาร์ปพี่มุกอะได้ปะครับ
ได้ได้ได้
มุกสลีปว่ะแต่ว่าคนในแคน
อือ
MG ก็มีคนชื่อมุกเยอะนะว่าไป
ตอนนี้ติดอยู่นะในบ้าน
โอเคจริงๆเราไม่น่า reload แล้วนะซ้ำไม่ได้เลยกระสุนลูกซองเราเนี่ย เหลือ2ตัว อุ้ย เอาไปไอ้หนุ่ม โอ้ยโอ้มันเอาเพื่อนมันมา โอ้นี่ว่าอยู่ตรงนู้นอีกตัวนึงอะเสียหายไม่ได้ reload กระสุนไว้ คือเราพุ่งแล้วเราไม่ถือปืนอยู่มันก็เลยไม่ reload กระสุนให้ในจังหวะนั้นนะทุกคนเสียดายมากเลยโอ้โห เฮ้ยยังไงครับกุ้ยจู้จะกู้สถานการณ์ได้ไหม ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นไอ้หนุ่มรูปงามแน่เลยเฮ้ยแต่ว่าหัวงอกนะหนุ่มย้อมมานะผมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึงว่าตึงว่าเสื้อเอทุดด้วย เอาดิเดี๋ยว ผมลงฝั่งตรงข้ามป่ะยังไงก็ลงฝั่งตรงข้ามเลยเชื่อไหม <laughs> เรียบร้อย แม่งยืนอยู่ด้วยกันเฉยจะไปสู้ได้ยังไงวะจังโกง ผมอยากได้ลูกซองควงเอ็กกับพี่มุกมันซื้อไม่ได้อะทำยังไงที่จะได้มาวะเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้ นี่ เฮ้ยเพื่อนแล้วเบอร์3กับเบอร์4เขาไม่เปิดไมค์เลยอะแล้วพี่มุกคุยกันยังไงเนี่ยในสายเหรอคาสายเหรอครับหรือว่าใน Discord หรือว่านั่งอยู่ข้างๆนะครับไม่คุยด้วยปะอ๋อไม่ใช่นั่นมัน MG มุกกี้นี่หว่ามี MG มุกกี้คนนี้ MG มุกสลีปใช่ MG มุกกี้ไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะโอเค เพราะว่าสาว MG ส่วนใหญ่นี่จะตึงแทบทุกคนเลย อุ้ยพี่เยอะจัดเยอะจัด
โอ้โหเต็มเลย
ใช่ใช่ สวยสวยสวยดาวหนึ่ง มึงดูดดิอ่ะมึงดูดดิ มึงดูดกระตุนกูเนี่ยอ่ะเฮ้ยมึงดูดกระตุนกูเนี่ยไอ้หนุ่ม ขึ้นกูขึ้นเลยกูขึ้นเลย เฮ้ยหลังเข้าหัดเล่นหลังเข้า เฮ้ย เฮ้ยหลบดิเอาโหลไอ้กุยจูโอ้ไม่หลบหรอกเพื่อนมันดาวแล้วโอ้ยโดนละอุ้ยไม่เป็นไรครับลาไปเลยครับเธอ อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน ตัวสุดท้ายเพื่อน ชั้น3อ้าวชั้น2โอเค ผมถามไปครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันพี่มุกผมแต่งตัวหล่อไหม
หล่อหล่อหล่อ
โอ้ย ขอบคุณครับฟู่ แน่คุ้มแล้วว่ะสุ่มชุดมาสาวชมว่าหล่อ แต่ก็กว่าจะชมได้นะ